สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พูดชัดจนเห็นภาพ ณวัฒน์ไลฟ์สด ฟาดนโยบายแจกเงิน ฝากถึงพวกชอบไล่คนอื่นออกจากประเทศ ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ไลฟ์สดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิจารณ์นโยบายแจกเงินของรัฐบาล ระบุตนเชื่อว่านโยบายต่างๆ เช่นการแจกเงินนั้นไม่มีทางลงไปถึงประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆ เพราะเป็นการแจกให้กับประชากรไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ เป็นอะไรที่แย่ เพราะไม่มีทางที่รัฐบาลจะแจกเงินลักษณะนี้ไปอีกเป็น สิบ ปีได้ และที่สำคัญคือมันแจกไม่ได้กับทุกๆคน ซึ่งหากจะแจกจริงๆ แนะนำให้แจกทุกคน รวยก็ต้องแจกจนก็ต้องแจก รวยจนจะได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นใครได้อะไรก็ต้องได้ทุกคน เพราะเมื่อทุกคนยืนอยู่บนกฎ ก็จะไม่มีใครถูกละเมิด พร้อมตั้งคำถามว่าคนที่จนมากจริงๆ จะเข้าถึงสิทธิหรือเงินที่รัฐบาลมอบให้ได้อย่างไร ด้วยวิธีอะไร ในเมื่อโทรศัพท์ก็ไม่มี เว็บไซต์เป็นอย่างไรก็ไม่รู้จัก หรือ ไวไฟ คืออะไรก็ไม่เคยรู้ แล้วคนเหล่านี้จะได้จำนวนกี่พันบาทของรัฐบาลได้อย่างไร ถึงแม้จะมีบัตรประชาชนและเป็นคนไทยก็ตาม คนเหล่านี้อย่างน้อยๆมั่นใจว่าต้องมีเป็นล้านคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคนเหล่านี้ เพราะเขาเป็นคนไทยคนหนึ่ง นอกจากนั้นณวัฒน์ยังบอกด้วยว่าตนเชื่อรัฐบาลนี้คงจะอยู่ยาวจนครบเทอม ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสองปี เอาเป็นว่าประชาชนก็ต้องศึกษาเรื่องต่างๆให้มาก และเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อเลือกตั้งครั้งหน้า จะได้เลือกคนที่จะทำให้ประเทศพัฒนา และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น พร้อมฝากถึงคนที่ชอบไล่คนอื่นออกจากประเทศว่าผมว่ามันเป็นคำที่มันตลกมากเลยนะ เพราะประเทศไทยเป็นของทุกคน คุณจะมาไล่ผมได้ยังไง เพราะเรากำลังพูดเพื่อพัฒนา แต่ถ้าคุณไม่อยากจะอยู่ประเทศที่มันพัฒนาขึ้น คุณนั่นแหละควรจะไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ